พี่คิดถึงเพียวนะคะ
ทำไมวันนี้ถึงพูดออกมาได้ง่ายจัง
คุณก็รู้นี่คะ ว่าทำไมพี่ถึงไม่พูด
รู้ค่ะ ว่าคุณไม่ชอบแสดงความรู้สึกตัวเอง แต่ก็ไม่ใช่ทุกครั้งนะคะ ที่เพียวจะไปรู้ความคิดของคุณน่ะ
งั้น ต่อจากนี้พี่จะพูดเยอะๆเลยนะคะ เหรอคะ
คะ
ที่เคยบอกว่า ไม่ได้จะรอ แต่ก็ยังไม่มีคนอื่น ตอนนี้ยังเป็นแบบนั้นอยู่ไหมคะ
ทำไมอะคะ
ตอนนี้ยังไม่มีใครมาแทนที่พี่ใช่ไหมคะ เพียวอย่าเพิ่งมีใครได้ไหมคะ
ตั้งแต่เลิกกันน่ะ พี่แอร์ไม่เคยขอเพียวแบบนี้เลยนะ
ก็พี่เป็นคนขอเลิกเพียวนี่ พี่จะไปกล้าขอให้เพียวทำอะไรแบบนั้นได้ยังไง
แล้วทำไมวันนี้ถึงทำได้อะคะ
พี่กำลังจะเคลียร์ตัวเอง มันอาจจะใช้เวลาสักหน่อย ซึ่งนานเท่าไหร่พี่ก็ไม่รู้ แต่ว่า เพียวรอพี่ได้ไหมคะ
งั้นแปลว่า พี่แอร์กำลังจะหย่ากับเขาเหรอ?